สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่อง นายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากเลิกงานมานะครับ วันนี้กะว่าจะมาแยกหน่อบอนสี เปลี่ยนกระถางบอนสี ก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ หลังจากที่ฝนตกท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ ฝนตก ก็เลยมาถ่ายคลิปบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ทุกเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็บอนสีของเราช่วงนี้ก็ย้ายมาอยู่นอกตู้หลายต้นแล้วนะครับนอกตู้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ วันก่อนไปขายบอนสีให้กับร้านต้นไม้นะครับ เขาก็บอกว่าบอนสีนะครับ มันไม่ได้ตลอดนะครับ ช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งมันยุบหัวนะครับ มันไม่อยู่ตลอด มันยุบนะครับ แต่เขาก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับก็เอาไปแบ่งปันนะครับ เขาก็จะคงจะเอาไปขายในราคาเอาไปขายในราคาที่เขาได้กำไรนะครับ ส่วนมากร้านที่เอาไปให้เขาก็จะเลี้ยงประเภทพวกต้นอย่างเช่นต้นพวกนี้แหละครับโชคเก้าชั้นด่างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยุบหัวนะครับ อยู่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีข้อจำกัดนะครับเนาะมีข้อจำกัดนะครับ แต่ถ้าเรารักเราชอบสิ่งไหน เราก็ศึกษานะครับ ศึกษาข้อจำกัดเขายังไงเราก็เอามาปรับนะครับ อย่างเช่นบอนสีนะครับบอนสีต่างๆ ช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าหนาวนะครับ ถ้าเราขยันรดน้ำเช้าเย็น หรือมีถาดรองน้ำนะครับ ให้เขานะครับ เขาก็ไม่ยุบนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ก็อยู่ได้นะครับแต่เราเอาไปแบ่งปันเอาไปเสนอ ขายให้เขาราคาถูกๆ พอที่จะให้เขาขายต่อทำกำไรได้นะครับ เขาก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เขาก็มีบ่นอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่พอเห็นบอนสีสวยๆเขาก็ ซื้อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ บอนสีของเรานะครับธรรมชาติของเขา นะครับเขาก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับเพื่อนๆแต่เลี้ยงนอกตู้นี่เขาจะ ใบน้อยใบไม่สวยนะครับ ใบอาจจะมีแมลงกัดมีแมลงแทะนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเลี้ยงนอกตู้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบบอนสีก็ต้องทำใจหน่อยนะครับก็ต้องมีตู้ไว้หน่อยนะครับ เขาก็จะ สีสันสวยงามนะครับถ้าเลี้ยงในตู้นะครับอย่างนี้นะครับชายชนนะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศชุ่มฉ่ำหลังฝนตกนะครับฝนเพิ่งหยุดตกไป นะครับ ประมาณไม่ถึงชั่วโมงดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ชื่นชอบบอนสีก็ต้อง มีบอนสีมีตู้นะครับ มีตู้ไว้นะครับ เผื่อ หน้าแล้งหน้าหนาวนะครับที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับก็ เก็บ มาไว้ในตู้นะครับเพื่อนๆนี่บอนสีแตงโมนะครับ อีกสักหน่อยจะได้ ผ่าแล้วนะครับสวยนะครับแตงโมนะครับ มาพูดคุยนะครับวันนี้นะครับ มาพูดคุย ตามภาษาคนที่ ชื่นชอบใน บอนสีนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น ทรัพย์พูนผลนะครับทรัพย์พูนผล ก็ เริ่มด่างสวยแล้วนะครับ นอกตู้ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนิวเวียของผม นะครับใบเขาจะนะครับ โดน น้ำนะครับ ก็จะ มีตำหนิอย่างนี้แหละครับถ้าเลี้ยงนอกตู้ นะครับแต่เขาก็ นะครับ อยู่ได้นะครับอยู่ได้นะครับถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเขา นะครับ ช่วง หน้าแล้งเราก็มี ที่รองนะครับอย่างเช่นชายชนต้นนี้ ผมเลี้ยงนอกตู้มาตลอดนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาก็ไม่ยุบหัวนะครับเพื่อนๆ แต่มี ภาชนะรองนะครับภาชนะรอง นะครับน้ำนะครับ พวกนี้นะครับ หรือณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับเพื่อนๆผมเอามาเลี้ยงนอกตู้นะครับ หน้าฝนนะครับ ใบเขาอาจจะ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็แหว่งด้วยนะครับ <laughs> แต่เขาก็ ด่างนะครับเพื่อนๆนะครับนะด่างแล้วนะครับสวยด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เอาไว้นอกตู้ซะก่อน ถ้า เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ เอาเก็บเข้าตู้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีข้อจำกัดเนาะครับเนาะ นะครับ แต่ถ้าเราชอบเราก็ หา จุดอ่อนของข้อจำกัดนั้นแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไปนะครับ บอนสีเราก็ จะสวยงามให้เรา ชื่นชมตลอดนะครับตลอดปีเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้ก็ มาพูดคุยนะครับมาพูดคุย เกี่ยวกับธรรมชาติ ข้อจำกัดของ บอนสีของเรานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆ ชม บอนสีด้วยนะครับอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับช่วงนี้บอนสีเราสดชื่นสวยงามนะครับเพื่อนๆในตู้นอกตู้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เศรษฐีพันล้านต้นนี้นะครับ ผมผ่าหัวไปแล้วอันนี้เป็นต้นจอมต้นแม่จอมนะครับ ใบเขาก็งอกใหม่นะครับแทงหลอดใหม่ ใบนี้เผือกเลยนะครับ ไม่มีสีเขียวเลยนะครับเพื่อนๆเป็นสีเหลืองอ่อนๆมีจุดสีแดงๆสวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับ พวกนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับ บอนสีของเรา ต้นนี้ก็เป็นบอนที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งนะครับ พรหมพิมานนะครับเพื่อนๆ เป็นบอนที่ ก้านใบสั้นนะครับ ทรงสวยนะครับน่าจะชอบ โดยผมจะชอบ ลักษณะของบอนสีลักษณะนี้นะครับ ก้านใบไม่ ยาวจนเกินไปนะครับ พรหมพิมาน นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆช่วงนี้บอนสี เป็นฤดูกาลของ เขาเลยนะครับบอนสีนะครับ ครับวันนี้ก็ เอาบอนสีมาให้ เพื่อนๆได้ชมพูดคุยนะครับเกี่ยวกับบอนสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เลี้ยงนอกตู้นะครับนี่แหละครับ ใบอาจจะ ไม่โต นะครับไม่ใหญ่นะครับแต่น้องเขาก็อยู่ได้นะครับสตรอเบอรี่สตาร์นะครับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมบอนสี แล้วก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับบอนสี ว่าธรรมชาติเขาเป็นยังไงเราควรจะดูแลเขายังไงนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางบอนสีเพราะว่าฝนตกเป็นอุปสรรคนะครับไม่ได้แยกหน่อบอนสี ก็พาเพื่อนๆชม บอนสีในสวนเล็กๆนะครับ สำหรับวันนี้ ช่องนายน้อยคนมือบอนก็ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากช่อง YouTube เล็กๆช่องนี้ ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้วันนี้ ลาเพื่อนๆแล้ว สวัสดีครับ